สวัสดีครับพี่น้องครับเราได้มาถึงจุด checkpoint แรกนะครับในเส้นทางการแสวงบุญภายในเมืองปอร์โตเดมอสในวันนี้ นะครับเราก็ถูกแบ่งออกเป็น 5-6 กลุ่มนะครับตามสีของคำถามแล้วก็คำตอบที่เราได้รับนะครับหลังจากนั้นเขาก็จัดให้เรานั้นได้เดินเยี่ยมชมเมืองนะครับซึ่งเราก็ต้องใช้ระยะทางประมาณ 5-6 กิโลเมตรนะครับกว่าจะไปถึงยอดเขาที่เรียกว่าปอร์โตเดมอสซึ่งเป็นปราสาทที่อยู่สูงไกลๆนะครับเป็นป้อมปราการโบราณนะครับที่ใช้ระหว่างการสู้รบระหว่างประเทศโปรตุเกสแล้วก็ประเทศสเปน ตอนนี้เขาก็ให้เราเขียนแผ่นหิน นะครับเป็นสิ่งที่เราประทับใจแล้วก็ต้องการที่จะจดจำนะครับหินนี้ก็ เป็นหินที่เขาใช้ก่อสร้างถนนนะครับเป็นหินที่เป็นพิเศษนะครับเป็นส่วนหนึ่งของถนนที่จะมุ่งไปสู่กรุงโรม นะครับแต่ละคนก็ได้เข้ามา เขียนตรงนี้นะครับว่าเราจะประทับใจอะไรนะครับแล้วก็จะส่งคืนเขา นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของการเดินทางของเราในวันนี้ นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปที่จุด checkpoint ต่อไป นะครับ